ครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชรเด่น99 ครับ วันนี้เราจะ มารื้อฝาวาล์วของFord Focus ตัวไหนไม่รู้อะไม่รู้จักครับรื้ออย่างเดียวครับมีอาชีพรื้ออย่างเดียว ก็พอดีรถ น้องชายมามันมีปัญหาเรื่องโอลิงเนี่ยโอลิงน้ำมันมันมือผมบัง มันจะเข้าไปที่หัวเทียนหัวนี้แล้วก็หัวนี้ครับเข้าไป ก็แล้วก็มีตรงนี้ครับตรงน็อตตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยน็อตตรงนี้ครับ กับตรงนี้ครับที่ทำให้เข้าเพราะว่า จะด้วยจาก โอลิงก็เปลี่ยนใหม่ครับน้องมันไปให้ร้าน ที่ร้านซ่อมทำดู ก็แล้วกลับมาก็คือน้ำมันก็ยังรั่วเข้าไปเหมือนเดิมแก้ไม่ได้ครับก็เลยเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเราลองมาทำดูก็คือหนึ่งเดี๋ยวกำลังทำความสะอาดครับทำความสะอาดเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจียปอกครับปอก เพราะว่าตามที่ดูแล้วเนี่ยปอกตรงนี้ครับที่ลงไปตรงนี้เนี่ยครับ พอวางปุ๊บ เหมือนมันสูงกว่าฝาสูงกว่าโอลิงมันเราใส่โอลิงไปแล้วปุ๊บมันสูงกว่าเลยครับมันสูงกว่าโอลิงทันทีพอสูงกว่าเมื่อเรากดน็อตปุ๊บ โอลิงมันก็จะเหมือนว่ามันจะไปนั่งที่ปอกก่อนนะครับเนี่ยปอกเหล็กจะมานั่งก่อนฝากับโอลิงที่จะกดลงตรงนี้ ก็ว่าจะเจียออกนิดนึงครับเจียไม่มากอะไรก็ให้ต่ำกว่าโอลิงหน่อยหนึ่งครับ ก็เดี๋ยว เรามาเริ่มกันทำกันเลยดีกว่านะครับว่าทำอะไรบ้าง ตรงนี้ก็คือจะมีแผลนิดๆก็คือเกิดจากน้ำมันเครื่องครับน้ำมันเครื่อง มีรอยขูดของตัววาล์วนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่ว่าที่แรกผมไม่ได้ถ่ายตอนถอดเพราะว่าตอนนั้นก็ ลืมไปนะครับว่าจะต้องถ่ายทำด้วยก็เลยมาถ่ายตอนนี้ก็คือเวลาถอดน็อตนะครับไม่ต้อง กลัวครับแกะมาให้หมดเลยครับค่อยๆแกะแล้วก็ถ้าใครกลัวจำหัวลูกสูบไม่ได้ครับให้ mark ไว้ครับ mark 1 2 3ไว้ครับ ว่าหัว1หัว2หัว3เอา เมจิหรือ ใครมีลิควิดก็ได้ครับแต้มไว้ที่หัวของหัวเทียนก็ได้ครับเพื่อจะได้จำง่ายๆจะได้ไม่สับสนนะครับ แต่ถ้าสับสนก็สายมันจะไม่ได้กันอยู่แล้วครับสายมันจะสั้นยาวไม่เท่ากันอาจจะสลับซ้ายขวานิดหน่อยคืออาจจะเป็นลูก3เป็นลูก2อะไรประมาณนี้มันจะสลับกันก็จะสลับอยู่แค่นั้นนะครับก็เสียบใหม่ครับถ้าติดเครื่องแล้วเครื่องไม่ติดหรือว่าติดแล้วเสียงดังผิดจังหวะก็สลับกับตรงนั้นได้ก็แกะมันได้เลยครับไม่มีอะไรแล้วมันจะมีปลั๊กตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ ที่หลายคนบอกเฮ้ยเมื่อเราครอบไปแล้วถ้าอยู่อย่างนี้ในเครื่องใช่ไหมครับในเครื่องครับมันจะมีปลั๊กตัวนี้ ก็ไขน็อตตัวนี้ก็ดึงออกมาได้เลยมันเป็นโอลิงครับดึงมาไม่ได้ติดอะไรข้างในครับ ก็ดึงมาได้เลย ไม่มีอะไร ก็มาล้างตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะต้องมาตอกปอกครับเนี่ย ตรงนี้ครับเนี่ยที่จุดเกิดเหตุคือตรงนี้ น้ำมันจะดันขึ้นมาครับแล้วก็ตรงนี้น้ำมันดันขึ้นมาพอดันปุ๊บนะครับเนี่ย พอดันขึ้นมา มันก็จะเข้าตรงหัวเทียนเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้ปอกมันสูงมันทำให้โอลิงชุดนี้เพเยอครับเพเยอแล้วก็เข้าไปในหัวเทียนหัวนี้แล้วก็หัวนี้ครับเพเยอแล้วก็จะเข้าคราวนี้ก็กลายเป็นว่าพอเข้าหัวนี้ได้มันจะกลายเป็นเข้าหมด2หัวครับตัวนี้จะโดน2หัวแต่หัวนี้สนิทครับสนิทเพราะไม่มีน็อตใช่ไหมครับตัวนี้สนิทดีไม่รั่วจะรั่วแค่หัวนี้กับ3หัวนี้หัวนี้รอดครับ คราวนี้น้ำมันมันก็จะท่วมหัวเทียนนะครับแล้วก็ทำให้เยิ้มเลอะเทอะไปทั่วนะครับเปื้อนอ่ะเขาเรียกเปื้อนเสื้อผ้านะครับ ซึ่งมันไม่ปลื้มนะครับแล้วก็มันไม่ work สำหรับรถดีเซลรถเบนซินนะ ก็เดี๋ยว ผมล้าง ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนเจียปอกอีกทีครับ ว่ามันจะอยู่ไหมแต่ในความรู้สึกผมนะครับที่Ford Focus เนี่ยผมไม่เคยทำหรอกผมก็ไม่ได้เก่งเกิดอะไรนะครับก็ลองมาดูประเมินผลว่าปอกมันค้ำเดี๋ยวต้องเจียปอกแล้วก็ลองทำให้น้องชายไปดูว่าอยู่ไม่อยู่ครับ ก็เดี๋ยวก็รู้ครับใส่ไปก็รู้แล้วว่าอยู่ไม่อยู่ครับ แต่ปอกเนี่ยเราเจียต่ำมากไม่ได้นะครับปอกเนี่ยมันตอกออกได้ทุกตัวนะครับตอกออกมาแล้วก็มาเจีย ต่ำกว่าให้เมื่อใส่โอลิงแล้วเมื่อใส่โอลิงแล้วให้ปอกเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าโอลิงนิดนึงครับแต่อย่าให้ต่ำกว่าปอกนี้มากครับเพราะว่าถ้าปอกนี้มากถ้าช่างไม่รู้กวดปอกนี้จะแตกครับเนี่ยฝานี้จะแตกเพราะปอกนี้คือการกวดฝาแตกครับแต่ถ้าสูงเกินไปหรือว่าฝาโอลิงเราเนี่ย หรือโอลิงเรามันเป็นโอลิงไม่ใช่อย่างดีหรือว่าเป็นแบบคุณภาพมันต่ำกว่าของเก่าหรือว่า บางกว่าของเก่าเตี้ยกว่าของเก่าแล้วฝาตรงนี้เราเอาไปใช้งานมันจะมีการสึกแล้วก็การทรุดลงไปด้วยความร้อนที่เกิดจากฝาสูบครับก็จะทำให้ฝาตรงนี้ต่ำลงครับมันก็เป็นเรื่องปกติก็คือเราต้องเจียตรงนี้ช่วยนิดนึงครับเมื่อจากอายุการใช้งานที่มากขึ้นนะครับก็เดี๋ยวเรามาเจอตอน เจียกันอีกทีนะผมก็ต้องตัดคลิปไปเป็นท่อนๆแล้วมาต่อนะครับ ปอกแล้วก็ตอกนะครับเนี่ยครับผมอันนี้ผมตอกมาก่อนล่วงหน้า2อันนะวิธีตอกนะผมว่าบอกวิธีตอกมันก็ไม่ได้อะไรมากการตอก เรา ก็หาอะไรลองให้มันสูงกว่าเพราะว่ามันไม่แรง เดี๋ยว เอาตัว แป๊บขยับกล้องนิดนึง เวลาเราตอกเราจะตอกประมาณ ใช้ตัวตอก มันก็จะหลุด ครับตอกตัวนี้ เราก็จะมาเจียนิดนึงเพื่อให้มันต่ำลงนิดนึงอย่าต่ำมากถ้าต่ำมากอ่ะ มันจะทำให้ฝานะตึง ก็เดี๋ยวเรามา เอาทีละอันก่อน เพราะธรรมดาผมจะเจียแล้วก็ค่อยๆตอกมาทีละอันใส่ทีละอันเพราะว่ามันจะมีสั้นยาวผมขี้เกียจมาไล่ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะต้องมาไล่วิธีการเจีย เลยดีกว่า หินเจียเป็นแบบกระดาษทรายซ้อน อย่าใช้เป็นแผ่นอย่างนี้ ถ้าเป็นแผ่นอย่างนี้ ไม่ work ครับมันจะกระดอน ก่อนเสียบปลั๊กทุกคลิปผมจะบอกแล้วครับว่า ดูให้เป็นศูนย์นะครับทุกสวิตช์ เพราะว่าแล้วการเสียบปลั๊กครั้งแรกนะครับก่อนที่เราจะหยิบเครื่องมือมาใช้หรือว่าเราวางเครื่องมือแล้วจะเสียบหนึ่งมือหนึ่งเราจะต้องจับเครื่องมือไว้ครับจับไว้ก็เสียบปลั๊กแม้แต่สวิตช์เรานั่นไว้เราก็ต้อง safety นะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าเราไม่รู้ว่าสวิตช์เราเปิดหรือปิดไว้ถ้าเปิดมันก็สมมุติว่าอย่างเงี้ยถ้าเปิดอยู่ถ้าเราเปิดอยู่แต่เราถืออยู่นะครับ มันก็แค่นี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราวางอยู่กับพื้นแล้วเราเสียบปลั๊กนะครับ มันก็ อาจจะ มีเลือดเกิดขึ้นนะเรียกมีเลือด เกิดขึ้น เรามาเจียปลอกเจ้าปัญหาคือเจ้าตัวนี้นะครับ คือน้ำมันมันเดือด ถ้า ช่างหลายคนเข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ดูเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้อะไรก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าทางผมงบน้อยไม่สามารถที่จะมาหาเงินมาเปลี่ยนเจ้าฝาตัวนี้หรือ โอลิงได้แบบนั่นนะครับก็ใช้วิธีประยุกต์เอาแล้วก็เวลากวดเราก็พยายามกวดมือเบาๆ เจียดู เจียมันให้มันได้เท่าๆกันนะครับ ก็พอเราเจียแล้วครับ เจียแล้วนะครับเนี่ยเราจะต้องดูเนี่ยมันจะต่ำกว่าฝานิดหน่อยครับ ต่ำกว่าฝานิดหน่อยต้องเจียแล้วต้องต่ำกว่าฝานะครับเนี่ย ก็แก้ลองแก้ดูครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทากาวแล้วก็ประกอบ ลงไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูผลว่ามันโอเคไหมครับ พอดีลืมให้ดูตอนเราก็จะครอบครับตอนนี้ก็เตรียมไขน็อต ก็ครอบลงไปเลยครับแล้วก็ไขน็อต ทากาวทาอะไรเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้คือจุดปัญหาตรงนี้ครับที่ว่าพอเราติดเครื่องแล้วมันจะมีรูน้ำมันดันขึ้นมาปึ๊ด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 เนี่ย ก็เจียปลอกนะครับเจียปลอกแล้วก็ ใส่ลงไป นี่ก็เหลือแต่ ประกอบแล้วก็ทดลองครับตัวนี้อย่างที่ผมบอกครับตัวนี้บางคนหลายคนจะสงสัย ว่า กลัวว่าเวลาถอดเองครับ ถอดเองแล้วเดี๋ยวไม่รู้ว่ามันจะเป็นแค่อย่างนี้เองครับเนี่ยจะมี โอลิงอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวก็ไม่ใช่ปัญหาก็สามารถเสียบเข้าไปได้เลย ฝาตัวนี้มันไม่มีแรงดันอะไรครับมันเป็นแค่ ฝากันน้ำมันอย่างเดียว หลายคนอาจจะว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมทำได้ครับทำได้ทุกคน ตรงอย่างที่ผมบอกครับถ้าเราไม่แน่ใจเนี่ย ที่เราจะทำยากก็คือตรงนี้ครับเนี่ย หัวเทียนนะครับก็หาสีแต้มไว้ก็ได้ครับแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกแล้วก็คือ หัวหนึ่งว่าอันนี้หัวหนึ่งครับหัวหนึ่งหัวหนึ่งหัวสองหัวสามหัวสี่ที่จะสลับกันอย่างนี้คือแค่ สองกับสามเพราะตัวสี่จะมาหาหัวสามไม่ถึงอยู่แล้วสายเข้ามาไม่ถึงครับ หรือว่าจะเอาหัวสามไปหาหัวสี่ก็ไม่ถึงครับมันคือไงก็ไม่ถึงอ่ะมันจะสลับอยู่แค่สองหัวเนี้ยสองหัวนี้กับสองหัวนี้ไม่มีการสลับกันได้ครับเพราะสายไม่ถึง เอาหนูเอาตัวเทพี่
หาเสร็จแล้วบอกเลยนะ ตรงนี้ต้องใส่ข้างบน ต้องให้ช่างใหญ่กดช่างเล็กไม่กล้าเดี๋ยวพัง อันนี้หนู อันนี้ด้วยอุปกรณ์เสริม
น้อยหนูเก็บไปเลยก็ได้ เอาแค่ตึงมือไม่ตึงมากเพราะว่าเราเจียปอกไปแล้วนะ การที่เราเจียปอกไปแล้วมันจะทำให้ตัว ฝาเนี่ย เพิ่มแรงกดลงไปอีกนะครับแต่ถ้าเรากดตึงเกินไปแรงกดที่จากการที่เราจะสร้างขึ้นใหม่เนี่ย มันจะทำให้ฝาตรงนี้แตกนะ หูฝาแตก ถ้าเรากดไปแล้วมันก็เรียกว่าตึงมือตึงมือมันก็อยู่มันก็อยู่แล้ว เห็นผมจับสองมืออย่างนี้ไม่ใช่ครับ ผม ไม่ได้ลงขนาดนั้นแต่พยายามชั่งนะครับชั่งน้ำหนักครับชั่งน้ำหนักข้อมือ แต่ถ้าใครไม่ถนัดใครพอมีงบที่จะใช้กุญแจปอนก็ได้ครับมันจะเท่ากันหมด แล้วก็หนึ่งก็คือการฝาแตกได้ แต่ผมไม่ถนัดครับแล้วก็ไม่มีงบจะซื้อกุญแจปอนครับ กุญแจข้อมือปอนอย่างเดียวข้อมือปอน ชั่งน้ำหนักว่าน็อตขนาดนี้ฝาขนาดนี้จะใช้น้ำหนักแรงกดไปประมาณไหน
ล้ม
ก็มาตัวนี้เนี่ยตัวนี้ที่ว่าสร้างปัญหา ก็กด ตัวนี้ที่จะทำให้มันรั่ว นี่โอลิงตัวนี้ เนี่ยถ้าโอลิงตัวนี้มันรั่วครับก็ หาเทียบโอลิงได้ครับแกะออกมาแล้วก็ไปเทียบร้านก็เสียบลงไปอย่างนี้ ไม่มีอะไรครับเสียบลงไปแล้วก็กดน็อตได้เลย น็อตอยู่ไหนน็อตอยู่นั่น แค่นี้ครับไม่มีอะไร เราก็มาดูสายนะเนี่ยสายเขาถูกออกแบบมาแล้วครับ ออกแบบมาคือไม่ให้เรา ใส่ผิดอยู่แล้วเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอก สายมันไม่สามารถมาถึงนะ มันจะอยู่ของมันประมาณนี้ทั้งหมดครับ เนี่ยไปเราก็แต้มไว้ก็ได้แต้มไว้ แล้วเสียบลงไปเหมือนเดิมเสียบลงไปให้ดีแล้วก็ใหญ่แล้วก็ใส่น็อตนะครับเราใส่น็อตมันเนี่ยแต่ถ้าเรากลัวนะเราก็แต้มเลย1 2 3 4นะครับตัว4ไม่ต้องแต้มก็ได้แต้ม1 2 3ก็คือง่ายในการที่เราจะถอดหรือเราอยากจะเปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนแล้วก็ใช้บล็อกนะครับใช้บล็อกของเราเองเนี่ยมันจะเป็นบล็อกยาวซื้อตัวเดียวก็ได้ครับ ซื้อเป็นบล็อกยาวนะครับ หัวตัวนี้มันเป็นเบอร์ของ16ใช่ไหมหนู16 17บล็อกตัวเนี้ย หัวเทียนบล็อกตัวเนี้ย
16
เบอร์16ตัวยาว ถ้าเราซื้อของแบบปีกก็จะตัวละ140 บาทครับแล้วก็ใช้ดัมบล็อกทั่วไปเราเสียบได้เลยนะครับไขออกนะ แล้วก็ใช้สายยางนะครับสายยางที่เป็นแบบนิ่มหรือว่าถ้าแบบนี้ก็ได้เจอแบบนี้ก็ตัดครับ แล้วก็ยัดลงไปในบล็อกก็ได้ตอกลงไปเลยนะครับตอกไป คราวนี้เราจะสามารถจะทิ่มแล้วสามารถดึงหัวเทียนออกมาได้หรือว่าแย่หัวเทียนจากข้างบนแล้วก็เสียบลงไปได้ ก็ เดี๋ยวเราเข้ามาดูอีกทีมาประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามา test ว่าน้ำมันมันขึ้นมาไหมนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วครับก็ใส่ตามนี้ครับตัวนี้ก็ cable tie รัดเพราะว่าเขี้ยวหักครับเขี้ยวหักฟันหลอไปหาหมอฟันก็ใส่ไม่ได้ ก็เจอ cable tie ไทยประดิษฐ์ครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราลองมา ติดเครื่องดูว่ามันจะออกไหมครับ ไอ้หนูลองติดเครื่อง
มือนะ มือ
ไม่โดนไม่โดน ก็แรกๆเมื่อก่อนตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้ครับจะมีน้ำมันดันขึ้นมาเลยครับเวลาเราติดเครื่องนะครับมันจะดันปึ๊ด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 เป็น ให้รู้เลยว่าน้ำมันเครื่องดันขึ้นมาก็จะมาเข้าใต้หัวเทียนแล้วก็จะไหลออกตอนนี้ไปทั่วหมดเลยเละเทะไปหมดเลย ตอนนี้ก็เจียปอกแล้วครับเจียปอกแล้วก็อัดกาวโตโยต้าดำนะครับอัดใหม่เลอะๆเทอะๆหน่อยไม่เป็นไรครับรถเราเองครับ ก็แต่ถ้าเป็นงานของลูกค้าก็อาจจะต้องคัตเตอร์เก็บงานให้นิดนึงครับเก็บขอบเพื่อ ความสวยงามนะครับ เพราะกาวโตโยต้ามันทายากคือถ้าเลอะมันจะอยู่ถ้าไม่เลอะ 80% มันจะค่อยจะเยิ้มครับฝา ก็คือการเจียปอกเนี่ยมันมีข้อดีก็คือฝาเราสามารถใช้ได้แล้วโอลิงเก่าเรายังพอใช้งานได้ต่อนะครับ ถ้ามันไม่หักนะ แล้วเราก็ใช้วิธีในการ กวด เบาๆมือนะครับแต่ถ้าเราไปหาช่างเมื่อเราเจียปอกแล้วเราต้องบอกช่างครับว่าเราได้เจียปอกให้ต่ำลงไปแล้วนะครับเวลากวดระวังนิดนึงนะครับเพราะ ช่างแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวไม่รู้ก็กวดปุ๊บกวดให้ตึงพอตึงปุ๊บปอก ต่ำไปแล้วฝาแตก อันนี้ก็สรุปแล้วว่าอันนี้การเจียปอกกับ การกันน้ำมันรั่วของ Ford Focus ก็สำเร็จนะครับก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ หรือว่าถูกใจในตัวคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเพชร หัวเด่น99ได้ทำคลิปใหม่ๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ